สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
อันนี้กับอันนี้เนาะ
พามา
เออสองชิ้นนะคะ
โมจิผลไม้สดพี่น้อง ยายปริกเพิ่งเห็น
แล้วก็ใส่แครกเกอร์ตัวนี้ป้ากินเมื่อวานนี้
เห็นเขาออกทีวีมื้อนั้นก็เลยคิดว่าเป็นตาแซ่บเบิ่ง พามาเบิ่งจ้ะ เดี๋ยว อ๋อ โมจิผลไม้สดเป็นตาแซ่บชิ้นเท่าไหร่ ชิ้นละ 99 บาท อันนี้ก็เป็นร้านสปาเกตตี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาซื้อไปฝากยาย
ชิ้นละ20ชิ้นละ
ฮะ อันนี้กุ้งหมูอบวุ้นเส้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ลืมบอกเพื่อนๆว่า มางานโรบินสัน เอ้ย โรบินฟูด มางานโรบินฟูด พี่สาวพามาหาอะไรกินกันปะ มีแนวกินหลายๆพี่น้อง ว่าน่ะ อุ้ย มา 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 โอ้ ขนมจีบ เห็นไหม โอ้ เกี๊ยว เกี๊ยว โอ้ แบบนี้เกี๊ยว ชิ้นละ 60 เอาสามชิ้น 60 เกี๊ยว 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 ยำปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟู ของชอบ ของชอบของยายปริก เอาซื้อก่อน ซื้อก่อน
จ้า ครับ ชุดหนึ่งนะครับ 100 ครับ สแกนได้เลย ถ้าไม่ทานวันนี้เอาผักกับน้ำยำใส่ตู้เย็นไว้นะ ปลาดุกฟูเราอยู่ได้อีก 3 วันนะครับพี่ ขอบคุณครับ
อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว ยำปลาดุกฟูพี่น้อง ของชอบยายปริกนะ เนี่ย มีแต่ร้านดังๆมานะคะ อุ้ย หอย หอยสดๆจ้า จะแซ่บบ่พี่น้อง เด้อ สุดยอด สุดยอด น่ากินมากเลย น่ากินทุกอย่าง อันนี้จะเป็นปลาหมึก
100 เดียวค่ะไม่มีคิวนะคะ
ปลาหมึก
ไม่มีบัตรคิวสั่งเลยได้เลยนะจ๊ะ
ยำ
นะคะ
หอย หอย แนวมัก แนวมัก เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวค่อยมาเอา อันนี้ อู้ แนวพ่อบ้านข่อยมักพี่น้อง
ร้อนๆจ้ะ หอมใหม่ๆจ้า
หอม
โอ้ หอมจัง หอมมากเลย
ไข่หมึก
อู้ ไข่หมึกเป้งๆเลย
ไข่เด้งๆเป่งๆเลยจ้าแซ่บๆด้วยจ้า
โอ้ แซ่บเลยจ้า
ไข่แท้ไม่มีแป้งผสมจ้า
โอ้ ของแท้เลย
พรีเมียมเลย
น่ากินมากเลย โอ้ แจ็คบ่ฮู้ซื้อหนูมันมาได้นี่ <laughs>
ขอบคุณนะครับ ได้นะครับน้องด้านหลัง
น่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน
ไก่หมึกจ้าร้อนๆ
น่ากินทุกอย่างเลย ว่าหมูย่างไส้ย่าง อุ้ย ไส้ย่างมันก็แซ่บแต่พ่อ
ถามว่าไม่คิดขายยังไง
เดี๋ยวเขาบ่ได้นี่ไว้ อ๋อ กินละ 60 จะกลับไปยำอยู่เด้อ ไส้ย่าง ไส้ย่าง เลือกเหรอ เลือกบ่เป็น ให้เขาหยิบให้โลด
ครับ
เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ 30
120 จ้ะ
เอาเกรียมๆ เนี่ยจักหน่อย เอามันเกรียมๆ ไหม
เกรียมๆ อยู่ตรงนี้จ้ะ
เออ เออ พวงเดียวก็พอไหมพ่อ เจ้ายำได้อยู่บ่
เลือกเลยค่ะ
เอาไปชิมนะ
ขีด 60 เท่ากันหมด
เออ
หมูตรงนี้จะร้อนนะคะ ชอบร้อนตรงนี้
โอ้ น่ากินมากทุกคน โอ้ ย่างใหม่ๆ สดๆ นะ โอ้ แซ่บแซ่บ
ก็ไปตั้งเลย
เอาบ่ เอาคือบ่เอา คันอยากเอาโลด เอามันใหญ่สิ อ๋อ หาชิ้นมันๆ โอ้ย มักความมันๆ ชอบมันๆ มาทางนี้ดีกว่าทุกคน มีไก่ฉีก
เป็นหมี่ไก่ฉีกสองนะ
มีไก่ฉีก
ครับ หมี่ไก่ฉีกก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกครับ อร่อยไม่ต้องปรุงเลย
อร่อยไม่ต้องปรุง มีไก่ฉีก
สวัสดีครับ 50 บาทครับ
มีไก่ฉีก
อันนี้เป็นหมี่คลุก
เห็นอะไรก็หิวตอน
คละได้นะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือหมี่ไก่ฉีก อันนี้หมี่คลุกนะครับ
อ๋อ คลุกกับไก่ฉีก อ๋อ
ใช่
เอาอย่างละอันก็ได้
อย่างละอันเนาะ ได้เลย
จะได้ชิมหลายๆ อย่าง
ครับ ยินดีเลย ขอบพระคุณมากครับ
มีกุ้งอบวุ้นเส้นนะทุกคน เนี่ย แนวกินที่ได้มาพี่น้องจ๋า
ดับเบิลชีส
จะกินอะไรก่อนดี
ครับ วันนี้ B1 B2 B3 B4 B5 และ B6 กันด้วยครับ กับอารี
นี่คือ
คอร์นด็อกแสนอร่อยกันด้วยครับวันนี้คอร์นด็อกแสนอร่อยกันด้วยครับ
ปูจ้อ
มาต่อด้วยลูกชิ้นซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับ กับ
นี่ยำ ยำนี่จะไปกินที่บ้านด้วยนี่
บาร์บีคิวที่มีแฮชแท็กชื่อว่าอร่อย
ปลาดุกฟู
ชุ่มซอสกันเลยนะฮะ วันนี้ครับคุณลูกค้าจ๋า บอกได้เลยว่าเป็นกับแกล้มอย่างดีในโซนลานชิล ราคา
ไก่ฉีก กินนี่ข้อยสิบ่อิ่มซะเลย ข้อยสิอิ่มได้นี่
มาต่อด้วยครับ พร้อมกับเมนูกิมจิกันด้วยครับ และเครื่องดื่มเฟรชเลมอนเนดของเราครับวันนี้
มาชิมดูบ่พี่น้องนะ ชิมมันก็แซ่บบ่ ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก แซ่บบ่ เผ็ดแต่อร่อยอยู่เด้
นี่ก็อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
เคี้ยวได้ไหมเนี่ย
ใส่ จิ้ม
อันนี้เปรี้ยวอ่ะเจ๊
แซ่บ มันบ่เปรี้ยวปานใด พอดี
เปรี้ยว
บ่เปรี้ยว แต่ว่าพอดีกิน เอาพริกมา เอากินเนี่ย ไข่ปลาหมึก
อร่อย ปูจ้อมึงน่ะ จ้อปู
จ้อปู
ไม้ 45 มันจะเป็น ฟังเยอะ
เอาอันนี้
เขากินอยู่ เขากินอยู่
จ้อปู
นี่เป็นคอหมูย่างนะคะ ทั้งหมดก็ 15 บาทนะคะ 7 ชิ้น 100 บาทค่ะ เป็นแซลมอนค่ะ แซลมอนก็ 15 บาท
ไปฝากคุณยายก่อน โอ้ มีแต่แนวปกติ โอ้นะ กลับแล้วนะคะทุกคน มางานเนี่ย กินข้าวกันเสร็จแล้วก็จะกลับ
ดูพ่อบ้าน
นะ
พ่อบ้าน
พ่อบ้านคนน่ะ ของ <laughs> หน้าที่ถือ นี่ อู้ ไก่ อันนี้ประเภทไก่ ไปทางไหนล่ะพ่อ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะกลับ แล้วนี่อะไร อะไร จับแซ เอา จับแซพี่น้อง นี่ชิ้นเท่าไหร่ อุ๊ย อยากชิมอันนี้จัง อยากชิมอันนี้ ชิ้นละ 59 39 สามชิ้น 100 เราอยากชิม ต้องชิม ต้องชิมอันนี้ก่อน
ทำไมไม่เอา
เดี๋ยวพอแล้ว ซื้อ
ไปตับ
น่ากิน เอาชิ้นหนึ่งค่ะ ไอ้อะไรนะ ไมโล เอาเผือกค่ะ
ให้หนูนะคะ
อ๋อ เผือก เดี๋ยวนั่งกิน
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวย่าขอที่
โอเคแล้ว ไปแล้ว
กินน้ำปั่นไหม
ไปแล้ว น้ำปั่นก็อยากกิน น้ำปั่นก็อยากกิน ไป กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมา วันที่เท่าไหร่ครับพ่อ
7
วันที่ 7 ถึง
3 ถึง 7
3 ถึง 7 เด้อพี่น้องมางานร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โรบินฟู้ดนะจ้า
โอเค เดี๋ยวพ่อพาไป
กลับบ้านแล้วพี่น้อง
หน้าโรบินสัน
ให้ของได้พุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> ไอ้ตาแนวกิน บ๊ายบาย แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม